นี้ บางคนมีความเชื่อแค่นั้นนะครับ พระคำก็เตือนเราว่าให้เราคิดตามระดับสติปัญญาของเรา หรือคิดระดับความเชื่อของเรา อย่าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่พระคัมภีร์ได้สอนนะฮะรายละเอียดให้เราไปตรึกตรองไปคิดดูว่าระดับความเชื่อคุณมีแค่ไหนนะครับ บางคนก็มีความเชื่อสูง บางคนก็มีความเชื่อที่อ่อนนะครับ ข้อคิดอีกอันหนึ่งก็คือคิดด้วยท่าทีที่ถ่อมอย่างพระเยซูคริสต์ในหนังสือฟิลิปปีบทที่2ข้อ5นั้นบอกว่าให้เรามี attitude ภาษาอังกฤษบอกคำว่า attitude attitude ก็เป็นเรียกว่าเป็น package ของหลายอย่างนะครับ แต่ว่าความคิดก็อยู่ใน package ของท่าทีด้วยเช่นเดียวกัน หรือบอกว่าให้เรามีความคิดอย่างพระเยซูคริสต์ เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์หลายฉบับก็แปลคนละอย่างบางฉบับก็บอกให้เรามีท่าทีอย่างพระเยซูคริสต์ บางฉบับก็บอกว่าให้เรามีความคิดอย่างพระเยซูคริสต์ บางฉบับก็แปลว่ามีน้ำใจอย่างพระเยซูคริสต์ คำแปลเป็นยังไงก็แล้วแต่ แต่ให้รู้ว่านั่นมีส่วนแห่งความคิดอยู่ในพระคัมภีร์ข้อนี้ ให้เราคิดอย่างถ่อมนะครับ ผมจำได้ว่าเมื่อเพื่อนที่รักของผมนี่นะครับ คืออาจารย์ธีระเจนวิริยประยูร เมื่อผมอยู่โรงเรียนพระคริสตธรรมปีแรกนั้นผมจบปีแรกแล้ว ปีที่สองอาจารย์ธีระก็เข้ามาเรียนด้วยกัน อาจารย์ธีระก็เลยหิ้วกระเป๋าขึ้นมาในห้องนะ จะเป็นรูมเมทกับผม ทีนี้ผมก็เห็นแกขึ้นมา ผมก็โอ้อวดนิดหน่อย ก็คือผมในห้องก็มีเครื่องดนตรีหลายอย่าง ผมก็เลยจับกีตาร์ขึ้นมาดีดตึ้งตึ้งตึ้งผมดีดไม่เป็นหรอกฮะ แต่อยากจะโชว์เขาว่าผมมีกีตาร์นะ นะฮะ เสร็จแล้วอีกวันหนึ่งผมก็เอาทรัมเป็ตขึ้นมา ผมก็เคยเล่นในโรงเรียนนะฮะ มัธยมต้นเนี่ย เคยเล่นในวงสุริยันของโรงเรียน ก็เลยเล่นเป็นนิดหน่อย ก็เลยขึ้นมาเป่าโชว์เขานะฮะ ผมก็ถามเขาว่า เป่าเป็นไหม ก็บอกนิดหน่อย ถามเขาหลายอย่างก็ว่านิดหน่อย แต่พออาทิตย์สองอาทิตย์ผ่านมานี่นะครับ ทางโรงเรียนให้แกขึ้นไปเนี่ยนำเพลงฮะ เรียกว่ามีคนเล่นเปียโนแกเป่าทรัมเป็ต โอ้โห พอแกเป่าทรัมเป็ตเนี่ย ทรัมเป็ตนี่นะ ภาษาไทยว่าไงนะขนลุกเลยนะฮะเรียกว่ากูสบอมเต็มไปหมดเลย ว่าทำไมเขาเก่งขนาดนี้แต่แกถ่อมขนาดนั้น นะเขาเล่นเครื่องดนตรีเกือบทุกอย่าง ในที่สุดเขาก็เลยกลายเป็นหัวหน้านำวงพวกเราในโรงเรียนพระคริสตธรรม อันนี้ทำให้เราเห็นว่า คนอย่างผมในช่วงนั้นนะเป็นคนที่คิด ไม่ถ่อม มีความหยิ่งตัวเองไม่เป็นแต่คิดว่าอยากจะโชว์คนอื่นแต่ความคิดของอาจารย์ธีระเขาถ่อมเขาเป็นเขาเก่งแต่เขาไม่โชว์เขาบอกเป็นนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นท่าทีของนะ คนที่พระเจ้าต้องการสอนเรา ว่าเป็นผู้ที่ต้องมีความคิดถ่อมอย่างพระเยซูคริสต์ และก็ฟิลิปปีบทที่2ข้อ4บอกว่าให้เราคิดถึงผลประโยชน์ของผู้อื่น ผมคิดว่าพวกเราฝึกสิ่งเหล่านี้ได้ เราต้องคิดอยู่เสมอว่า นะผมจำได้ว่าเมื่อเป็นเด็กๆนี่นะฮะเวลาพอผลไม้นะมาวางไว้บนโต๊ะเนี่ย นะ ตาผมไปที่ไหนฮะ ดูผลไม้อันไหนใหญ่ที่สุด อันไหนน่ากินที่สุด พอพ่อแม่บอกว่าเอาหยิบได้ปุ๊บ เอาอันที่สวยที่สุดใหญ่ที่สุดก่อนนะครับอันนี้แสดงให้เราเห็นว่าเราเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวเท่านั้นเอง แต่เมื่อเป็นผู้ใหญ่แล้วแต่งงานแล้วมีลูกแล้วก็มองเหมือนกัน มองเสร็จแล้วดูว่าอันไหนชิ้นที่เคี้ยวง่ายที่สุดอร่อยที่สุดน่ากินที่สุดแล้วก็หยิบแล้วก็ให้ภรรยา หยิบแล้วก็ให้ลูกไอ้ที่ติดกระดูกแล้วมากินเอง อันนี้แสดงว่าความเป็นผู้ใหญ่เริ่มเกิดขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ทำให้เราเห็นว่าในชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน อย่าคิดแต่ประโยชน์ของตัวเองแต่คิดถึงประโยชน์ของคนอื่นด้วยนะครับ ระมัดระวังใจนะสุภาษิตเมื่อกี้ผู้นำก็ได้อ่านมานะครับบอกว่า ระมัดระวังใจเพราะว่าทุกสิ่งที่เจ้ากระทำนั้นก็ไหลออกมาจากใจคำว่าใจที่นี่ผมก็ใส่วงเล็บว่าคิด เพราะว่าใจก็คือเราคิดภายในนะความคิดของเราคิดในใจแล้วเราจะทำอะไรเราก็คิดก่อนแล้วก็ค่อยทำเพราะฉะนั้นสุภาษิตบทที่4ข้อ23ก็เตือนเราว่าให้ระมัดระวังใจของเรา นะ เพราะว่าทุกสิ่งที่เราแสดงออกไม่ว่าด้วยวาจาด้วยท่าทีด้วยคำพูดด้วยการกระทำก็มาจากใจเท่านั้นเองมาจากความคิด นะถ้าเราอยากจะทำดีเราก็ต้องคิดดี เมื่อเราคิดดีแล้วการกระทำไหลออกมามันก็ดีนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้น เนี่ยคือพระธรรมได้สอน พระคำสุภาษิตบทที่3ข้อ7บอกว่าอย่าคิดว่าตนฉลาด นะ พวกเราคิดอยู่เสมอใช่ไหมผมมีสมาชิกคนสองคนในโบสถ์เนี่ย คิดว่าตัวเองฉลาดตัวเองเป็นคนที่แก้ปัญหาสารพัดทุกอย่างได้ นะครับ และก็ มองดูแล้วก็เป็นความจริงนะเขารู้สึกว่าปัญหาอะไรมาก็แก้ได้แก้ได้เนี่ยแต่ก็อย่าให้คิดว่าตัวเองฉลาด เพราะว่าอะไร ในพระคัมภีร์สอนว่า ให้พระเจ้าทรงยอมรับรู้ในทุกวิถีทางของเรา และให้เรามีความยำเกรงพระเจ้าอย่า คิดในสิ่งที่ชั่ว นะครับ นี่ก็คือเป็นพระคำที่ได้สอนเกี่ยวกับความคิดนะครับ ทีนี้ให้เรามาเรียกว่าประยุกต์ application นะครับ ว่าเราจะพัฒนาเสริมสร้างวุฒิภาวะในความคิดอย่างไรบ้างในชีวิตประจำวันของเรานะครับ สิ่งแรกก็คือเราจะต้องมีความตระหนักความด้อยแห่งวุฒิภาวะความคิด ถ้าคุณคิดว่าความคิดของคุณ perfect แล้ว คุณก็ไม่ต้อง นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วง นะที่จะไปประยุกต์คำเทศนาผมในเช้าวันนี้ แต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าความคิดของคุณยัง มีช่องว่าง เรียกว่ามีที่ที่จะพัฒนาปรับปรุงได้ คุณก็จะได้รับพระพร นะครับ แล้วจะไป คิดดูก่อนว่า เอเรียไหน ด้านไหน สิ่งไหนที่ความคิดของคุณเนี่ยยังด้อย นะครับ ส่วนใหญ่ผมมักจะคิดในลักษณะนี้ ความคิดนี้นะฮะ เรามีความคิดเพราะเรามีคำ ถ้าเราไม่มีคำเราจะไม่มีความคิด ใช่ไหมฮะ ความคิดนั้นจะต้องมาจากคำที่เราได้ยินได้ฟังได้อ่านได้เรียนได้เพิ่ม เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่คุณจะเพิ่มความคิด มากนั้นคุณจะต้องเพิ่มศัพท์ เพิ่มคำศัพท์ให้มากที่สุด และคุณจะต้องเพิ่ม เรียกว่าข้อมูลต่างๆให้มากที่สุดเพื่อคุณจะได้มี ด้วยเหตุนี้ในฐานะที่เป็น อาจารย์สอนในโรงเรียนต่างๆนี้ ผมก็มักจะบอกกับนักศึกษาว่า อ่านหนังสือให้มากๆ อ่านให้มากที่สุดไม่ว่าคุณจะหยิบหนังสืออะไรขึ้นมาให้อ่าน อ่านแล้วคุณจะได้มีข้อมูลมาก เมื่อคุณมีข้อมูลมาก คุณจะได้คิดอะไรได้มาก และคุณก็สามารถที่จะ ปฏิสัมพันธ์หรือว่าอภิปรายกับคนอื่นได้ ถ้าคุณไม่มีข้อมูลเพียงพอคุณก็จำกัดในข้อมูลนั้น ใครพูดอะไรคุณก็ไม่รู้ แต่ถ้าคุณอ่านเยอะ คุณศึกษาเยอะ คุณได้ข้อมูลเยอะเนี่ย คุณสามารถที่จะโต้ตอบกับคนอื่นๆได้ และก็อภิปรายได้ ก็ทำให้ความคิดของคุณกว้างขึ้น เพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นทางหนึ่งที่จะนะพัฒนา ยังมีอีกหลายทางแต่วันนี้ก็อยากจะ ให้แค่นี้บอกว่าไปศึกษาดูไปค้นคว้าดูว่า จุดไหนของความคิดคุณมีช่องว่างมีจุดอ่อนและก็มีความด้อยพัฒนาเสีย และประการที่สองคุณจะต้องมีความปรารถนาที่จะพัฒนาอย่างแท้จริง ไม่ใช่คุณรู้แล้วคุณก็ไม่มีความปรารถนาที่จะไปพัฒนา ก็ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น คุณก็ยังจะเป็นเหมือนเดิมคุณก็ยังคิดอย่างเหมือนเดิม ภาษาไทยที่ผมชอบก็คือซ้ำๆซากๆคิดแล้วคิดอีกเหมือนเดิมวันนี้คิดยังไงพรุ่งนี้ก็คิดอย่างนั้น นะฮะปีนี้คิดยังไงปีหน้าก็คิดอย่างนั้นเพราะว่าคุณไม่ได้พัฒนา คุณจะต้องพัฒนา คุณจะต้องปรับเปลี่ยนแก้ไข นะให้มีความคิดที่มีทั้งคุณภาพและประสิทธิภาพ นั่นคือมาจากความปรารถนาหรือ motivation ของคุณ แรงดลใจที่ว่าคุณอยากจะได้ ถ้าคุณไม่มีความปรารถนาอย่างแรงกล้านั้นสิ่งเหล่านั้นก็จะไม่ใช่เป็นของเรา นะครับ แล้วอันหนึ่งก็ในหนังสือกาลาเทียบทที่5ข้อ25บอกว่าคิดตามการทรงนำของพระวิญญาณ อันนี้สำคัญมากพวกเราในฐานะคริสเตียน บางทีเราคิดเรา ไม่คำนึงถึงว่าพระคำกล่าวว่าอย่างไร เรื่องนี้ประเด็นนี้พระคำว่าอย่างไร และเราได้อธิษฐานขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำเราคิดอย่างไรไหม เวลาเราจนมุมแล้วเวลาเราเผชิญความเรียกว่าตันแล้วเราอธิษฐานกับพระวิญญาณไหม ขอให้พระวิญญาณนำเราขอให้พระวิญญาณช่วยเราที่จะมีความคิดไหม พวกเราทราบไหมพระเยซูบอกว่าโดยเฉพาะในบริบทของการเป็นพยานพระเยซูบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง ในวินาทีนั้นที่คุณจะพูดอะไรนี้พระวิญญาณจะให้คำให้แก่คุณ หรือแม้กระทั่งเวลาอธิษฐาน เมื่อเราอธิษฐานไม่รู้ว่าจะอธิษฐานยังไงถ้าเราขอให้พระวิญญาณทรงนำในโรมบทที่8นั้นบอกว่าพระวิญญาณจะทรงนำให้เราอธิษฐานได้คือให้คำเมื่อเป็นเช่นนั้นเวลาเราสิ้นคิดแล้วนะครับคุณอธิษฐานขอพระวิญญาณทรงนำให้คุณคิดคิดให้ถูกคิดให้ดี สิ่งเหล่านั้นเป็นประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นเอาแค่นี้นะครับคิดตามการทรงนำของพระวิญญาณกาลาเทียบทที่5ข้อ10 25นะครับ และบอกว่าคิดและใคร่ครวญพระบัญญัติเสมอสดุดีบทที่1ข้อ2พวกเขา